เจียงก็ได้น้องเนี่ย ว่านั่นก็ว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านโบราณนะครับผมก็ดูบรรยากาศรอบๆนะครับนี่คือบ้านโบราณแห่งน้องตะกี้นะตะกี้ยังไม่ได้ถามชื่อเลยนะครับว่าชื่ออะไรนะ ดูนะครับอันนี้คือเก็บคือ ข้าวโพดนะครับ เขาทำได้ข้าวโพดนะครับไม่รู้ว่ากี่กิโลนะ สำหรับขายนะครับผม บ้านสวยมากนะครับ แต่น้องขึ้นไปเก็บของนะครับโอ้จะสร้างบ้านใหม่แล้วนะครับนี่ครับ ซื้อกระเบื้องมาเยอะเลย <laughs> กันต่อ <laughs> นี่นะครับ
แอลเลยก็ได้พี่
กันต่อครับ <laughs> เดี๋ยวดูบ้านโบราณนะครับผม
ฮะ เฮ้ย
อันนี้มีอย่างเนี่ยตัวเมืองน้ำพักอ่ะ เป็นห้อง ทนน่าว่ะ
ต้นทุนเน่าก็
อ๋อคิดว่าเฮ็ดน้ำพักเหมือนที่เคยนะเนี่ย
ต้นทุนเน่า
กันต่อเอาดูที่มาเฮ้ย นี่ครับดูนะครับบ้านโบราณสามารถที่ไม่เคยมองเห็นนะครับเชียงตุงเราไม่มีนะแบบนี้นะ หาดูยากนะครับอันนี้คือกำลังจะทำถั่วเน่าสปอกกินเองนะครับไม่ขายนะครับดูหน่อย โคมแล้วก็นี่คือยองข้าวนะครับอันนี้แสดงว่ายังไม่ค่อยมีนาเยอะนะยองข้าวเด็กๆเองนะครับ นี่ก็มีข้าวปลุก <laughs> ชอบกินข้าวปลุกมากเลยครับ ยังรักษาแบบธรรมชาติอย่างดีนะนี่คือข้าวที่เฉพาะอยากกินนะครับผมนี่คือ หัวปีตรงอะไรสักอย่างนั่นเนี่ย ไผ่นี่ก็ต้องติดไว้24ชั่วโมงเหมือนที่บ้านผมสมัยก่อนเลย อันนี้คือที่เก็บอาหาร <laughs> สวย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 
พวกนะเพื่อนก็
พอดีพอดีเฮ็ดใหม่แล้วเนี่ยตัวนี้เทียงมาแดงปองผ่านแล้วนี่
ทำ
กันต่อค่ะ <laughs> เจอขึ้นมาก่อนใช่ไหม นี่ครับก็จะได้เห็นบ้านโบราณนะครับก็ สัญลักษณ์แห่งหำโยนนะครับจะมี2ที่แบบที่ เคยแนะนำนะครับ ทางเดียวพี่ทางเดียวทางเดียว เมืองเขา ใครมีอ่ะ <laughs> อะไรซื้อตัวเนี่ยมานี่นะ เมื่อไรเมื่อละ <laughs> เจียงครับมือจักจีเด้อเจียงวะ
ซื้อน่อง
นะ
น่อง
อ๋อเจียน้องเนาะ มีพี่น้องไหนก็เดียวแก
มีสาม
อ๋อในเป็นน้องสุดท้ายว่าน้อง เรามาแอวว่านผาลายนะครับเดี๋ยวพาชมตามหมู่บ้านครับ อันนี้คือ แม่นะแม่เดี๋ยวไม่รู้จักชื่อนี่ติดกันแล้วนะเอากับเปียได้เอาขยะแป๊บเนาะ อ้อยอ้อย แอวตุ้ยกัน เอาเราขอกราบน้ำตึ้งมาเนาะ
อันนี้ก็น่ารักดี
ยินดีต้อนรับนะครับ สวยสวยสวย <laughs>
อยู่ กินห้องมั้ย
นี่นะครับเส้นทางบรรยากาศตรงกลางบ้านเดี๋ยวสดโทรศัพท์กันนะ มา <laughs> บ้านโบราณนะครับผม ถ่ายเฮิรนถ่ายเฮิรน ก้นก็ทางดีเมี่ยวหน่อยแน่ด้วย สุดยอดนะครับผมรอสาวๆกำลังไปเติมโทรศัพท์ เหมือนที่ผ่านมาประมาณ10 ปีที่บ้านผมนะครับ ที่ลำบากนะครับผมไฟไม่มีเลยไฟฟ้ายังไม่มีเลยแต่ใช้แสงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ เดี๋ยวก่อนจะกลับไปเราจะซื้อข้าวโพดไป ให้ไก่กินก่อนนะฮะ ทีนี้เขาเก็บอย่างนี้เลยข้าวโพดเยอะมาก ไม่เจอน้ำผลอะ ยังไม่มีคนมารับซื้อนะครับต้องรอนิดหนึ่ง ตอนนี้ยังปิดประเทศอยู่ <laughs> โอ้เราไปดูวิธีการซัดโทรศัพท์ นี่ถั่วเน่าที่ทำเสร็จแบบนี้ เขาทำเองนะครับเนี่ย อันนี้เฉพาะกินนะครับผมทำกินอย่างเดียวเลย ในรวนน้ำฝนหรือเปล่านะเมื่อกี้ฝนตก อันนี้ก็ซอย <laughs> เก็บไว้อย่างดี ที่ เก็บไว้ ยังโค้งแท่งนั่นเด้อ อ๋อนี่เนาะที่ชอบโทรศัพท์เนาะรับสิ่งพิษ
มันจะเข้าแล้วอันนี้มัน
จะหมดโทรศัพท์เมื่อละ
เมื่อ
กำบ่าวโทรมา หมูต่อยครับ
มาเดี๋ยวนะ
มีเจเจมาเนี่ย น้องช็อตโทรศัพท์
มาแล้ว
สมมติถุนเราเหมือนว่าสิ้นว่าสวยยังเหรอเตะถุนเราหนึ่งนะ
ตัวนั้นเนี่ยถุนเรา
เตะอะยังเหรอ
นี่
เอ๋ช่วยโย่ทดลองอย่างเนี้ย
เอาแทงกำอ่ะ
เดี๋ยว
อันนี้งาม สไตล์ของสายแก้วนั่นสไตล์ กำสูงอ่ะนะเขากาบเป็นป่องอ่ะนะ โอ้มีน้ำตีเนาะไม่ต้องขายเลยเนาะเปิ้นมาเสื้อเปิ้นรวยปะนะชื่อเนี่ย
ไม่เสีย
มันเสียเนาะ คิดเอามือเก๊ะเก๊ะเก๊ะเป็นเม็ดเป็นเม็ด
โอ้ยเยอะ
เออมีสาวนำมาบ้านเลยเนี่ย
นี่นะมา
มีหลายสิบ ปากนึง
เยอะ
อ๋อ
มากาหาโก
เกี่ยวไม่ขาดมันจะเกี่ยวคนตั้งมาเจ้านั่นน่ะ
เอาก็ มีเยอะเย่หรือเงียบพูดแล้วมันเจ้าตีกัน <laughs> ยังก็ ตีโค้งอะ คือถึงเป็นเงียบนะ เนี่ยก็มีไซเว่นอยู่ตรงหน้านะครับนี่ก็มาขายเนื้อนะครับ วันนี้ก็ขอแนะนำพรีเซนเตอร์กับน้องอีกคนหนึ่งไม่รู้จักชื่อนะครับเตี่ยวหลังกางเกงลายๆนี่ครับ <laughs> อ๋อเนี่ยสุดท้ายโพฟ้าอยู่วัดเนี่ยนะเนาะ
อะไรวะ
ไม่พระเจ้าอิงสารนะเนี่ยนะ
ใจรู้ว่า
ผมจ้าอ๋อโทษทียังไม่ใช่นะครับไปต่อนะพระเจ้าอิงสารไม่ใช่ที่นี่ อันนี้เป็นห้องวัดอะไร
ว่าผาไล่น่ะ
อ๋อวัดผาลายเนาะโอเคเป็นวัดโบราณนะครับแต่สังกะสีข้างบนไม่ใช่นะ มีผ้าเขาอยู่อ่ะ กาเขาไหน
ไปแล้วเนี่ย
อันนี้ในบันทึกใจนั่นตักรู้เนาะน้ำโบเนาะ โอ้ที่นี่ยังไม่มีไฟฟ้านะใช้มือปั๊มน้ำนะครับ อันนี้ไปเมียงเนี่ย ตอนนี้อันเนี้ย
เป็นก้องซ้อน
ฮะ
ก้องซ้อนอันเบิ้นพ้นนำพลาซ้อนนำพลา
อ๋อเดี๋ยวขอไปดูนี่ก่อนแป๊บหนึ่งในนี้น่าสนใจนะครับผม <laughs> เป็นห้องว่าเฮือ เป็นห้องกองซ้อนเนี่ยนี่ อันนี้กองซ้อนเนี่ยเราก็ไม่รู้จักนะก็เฉพาะเป็นใจตัวไหน มากำเป็นใจเป็นเฮ็ดตัวไหนซ้อนน้ำปลาเดือนหกอ่ะ
อ๋อเปิ้นเอาพาลา อยู่ที่หนึ่งได้แล้วก็เปิ้น
เฮียครับ
เอาเฮ็ดไม้ใส่ที่ไหนก็เปิ้นซ่อนกัน
ประเทศน้ำลิ้นดินเลยใส่มาดีในนั่นนะ
อ๋อเป็นเดิมเป็นเฮ็ดแบบนั้นเนาะ
ก็สงกรานต์นี่แหละ
เฉพาะ สงกรานต์เนาะเฮ้ยประเพณีนี่แปลกกว่าสงกรานต์มาในกำมันนั้นคิดว่าเป็นปาล์มใช่เนี่ย <laughs> ดอเป็นฮื้อน่ะ
เปิ้นเมื่ออยู่ในบ้านเปิ้นตอบไพ่น้ำนะ
ฮะเขาปวดเขาหมกระถ่ายนะเขาปิดแกก็ไว้พระเจ้าออกมา เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปในวิหารนะแต่อาจจะได้ถ่ายพระพุทธรูปหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะ ก็น้องเขาว่าห้ามถ่ายทางใน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับจะถ่ายภาพนิ่ง อันนี้เป็นไม่เปียกมุดแน่
เขาจะชอบวัด
วิถีชีวิตนะครับ
ไม่ได้เนาะ
ไอ้น้ำบ่อที่วัดโอ้โหสมอเนี่ยหมอตีว่าจะมันตุ้งนิดน้ำไหม โอ้มันตกมันตักกันกว้ายเนี่ยวะ
อะไรอ่ะนั่นนะ
ได้เนี่ยเป็นปั่นนะมันเนี่ย <laughs>
เป็นคนฝันนะ
โอ้นักหนาวกะวะ เยอะเอามั้งเนี่ยน้ำบุญนะ
พี่นางเอาใจหู
เยอะเอามั้งเนี่ย
บอกอันนั่นน่ะ
เนี่ย
บอกพี่นวลมาเอานั่นเลยกะ
โอ้นี่ไงสุดยอด เปิ้นกินก็กินเนี่ยมันจะเนี่ย
กิน
ฮะ
กิน
กินเนี่ย อ๋อ
มีมาเอากาได้ก็กลับมาเนอะ
กินสั่งน้ำประปามา
น้ำหลอด ต่อน้ำหลอดนะ
โอ้หนาวบ่แหลงจ้า กินเหล้าน้ำหนาวเนี่ย เฮ้ยถึงกลางบ้านแล้วเนี่ย
ไม่ใช่บ้านนะ
ในบ้าน ชาวบ้านก็เงี้ยขึ้นปุกเกี้ยวแล้วนะ พอเล่นเป็นเอาดินไว้อย่างนั้นนะ
น้ำบอก
อ๋อคิดว่าเขาปั้นบันเต้นมันวันเขาอะ
นอน
หลายว่าปอ
เขานอนทางเปิดปันมาเตือ นอนทางสามคืนเนาะสามคืน มั่วนั่นน้ำบอกนั่นมันว่าจ้าต้องมันบอกไหนนะว่าไอ้อู้พี่ขาย
คืนเนี่ยเขานะพี่ วันเนี้ย เขาตัวอ๋อคือเขากันดัง
โคตรต้องนั่นบอกนั่นตายนั่นน่ะ
โอ้ที่นี่ใช้แรงคนขุดนะครับ คนหวานมาจอยคุดกันเนี่ย แล้วมาจังสลามัน
ผมจังมาซื้อสองเกาะ
โอ้ดูพอเต็มปีก็น้ำเนาะ
น้ำมันขึ้น
ฝนตกแท้
ฝนตกกันมาในสลาดเตะฝนตกเลยน้ำเต็ม
นั่น หันตัวอะไรนั่นกิน
อันนี้เป็นเฮือนวัดเทาอะจื้อ เป็นพี่น้องกัน
เพิ่นนะเพิ่นอีป่า
เฮือนนะ เฮือนปะ ว่าสุเวฮัดเขาเฮือนนั่นเด้อเนี่ย
มันเท้าก็เริ่มเขาเลย เท่าไหร่แล้ว ไม่บอกเพิ่นอีป่าไม่เขาเพิ่นน่ะ
จักตองมัดกา
มันถึงหลบมันดิ
อ๋อใจว่ามันก็โหแล้ว เล่นน่าหรอ
อันนี้เพิ่นอีป่าอันนี้เพิ่นหน้าอันนี้เพิ่นอีป่าอันนี้เพิ่นหน้าแต่ป่าเจ็ด
เฮือนมีเท่าสูงไหมไหน
เพิ่นไม่เท่าละ
เฮือนมีของมีชัวเป็นห้องมีเท่าจ้า
จำห้ามันนะ
ฮะ พอเราเต็มหูจักมันก็มาตักเข้าไงมันจะกล้า
มันน่ามัดตักเป็นกันนะ
ไม่จ้องมาตักว่ากับแอวเฮือนนั่นแหละก็เนาะ
มันเป็นที่เขาว่าที่นั่นด้วย
นี่อยู่กลางบ้าน กลางบ้านผารายนะครับผม นี่มีทั้งไก่ทั้งนก <laughs> วันนี้พาพรีเซนเตอร์สองคนมาเหยียบขี้ควายด้วยนะครับ อีกคนหนึ่งชื่อน้องอีกคนหนึ่งยังไม่รู้จักชื่อเลยนะครับ เจียงก็ตั้งนานนะเนาะ ฟางเหรอ ฟาง โอ้นี่เฮ้ยหมดก่อน
สาว
อันนี้เฮ้ยมีสาวเนี่ย โอ้เขากราบไม่เต็มเพื่อนด้วย ตัวนี้พวกล้วนตารางเนาะ
อันนั้นปลดขนาดนั้น
เออเพื่อนนี่ตัวตารางขับไปพุดดีเป้งเสานะ
ชื่อ
ชื่อกับตัวเอ็มเปกาเนี่ยเอากับเจ้ามือ เป็นมาเก็บแถวเพื่อนนั่นจื่อเนี่ยมันขาย
จ้า
เราพวกสุมกับเข้ากาดที่เราสุว่าสุกกาเนี่ยกับมึงขากมันนะ
ปกติมันเจ้าป้นกันแล้วนะ
กับมึงขากมันนะเอาพวกคิดว่ากาดในวันนี่เนาะ
ซึ่งอ่างใจกะไร
โอ้โหเพื่อนมาก่อนนี่
ใจกะไร
ผมชื่อตั้งกินว่าแหวง
ไม่ได้
ดีได้
เออเดี๋ยวนะ
ก็บอก
เฮ้ยมันจะเอามาเนี่ยดูเนี่ยเนาะกูอย่างนี้เนี่ยเนาะเดี๋ยวต้องกันได้กันเนี่ย
ไม่ต้องซื้อ
โอ้มาป่องที่มาเกาขึ้นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวที่เราต่อบอกว่าอะไร
หัว
ไม่ได้ให้แล้ว
เสียวอ่ะเนี่ย
เสียงนะ
อืม
เดี๋ยวสิมาจะไม่จอด
แต่ตั้งมา มากับทาง
นั่งอยู่ได้หรอ
ตั้งหลายแล้ว
นั่งอยู่ได้ลงมาทุกอย่าง
ยังไม่ต้องแท้
นั่งอยู่ได้ลงมา ก็มาให้ชีวิตเลยแหละ นี่
นะ
หืม เฮ้ยเขาเนี่ย
แต่เพื่อนนะ ไม่อยากจะจอดมาขนาดนั้น เนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวเอาจัดแล้วล่ะ
เป็นไงครับพาแอลเล่นกันนะครับ โรงเรียนนั้นมีไหน
เฮียนะมาไหน
อะไรกับโรงเรียนเนี่ยเนาะ ไปโรงเรียนด้วยนะครับตอนนี้ครับ
ตั้งตรงไหนอาจารย์ฮะ อาจารย์มึงอ่ะ อาจารย์
กำเป็นหลายกับโรงเรียน โรงเรียนเนี่ยจุยาในบนไทยอยู่มันเงียบไปเนี่ย โรงเรียนบ้านเขาเห็นไปนะ <laughs>
มาไม่ได้เรื่องเดิม
เฮ้ยยงเสียมามิก้าเนาะ อันนี้คือโรงเรียนนะครับเราสามารถเข้าไปดูได้หรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้กำลังประชุมกันอยู่
เริ่มกันนะของเป็นตอนนี้
<laughs> บ้านโบราณค่อยๆหายไปนะครับก็บ้านสมัยใหม่เข้ามาเยอะเลย เฮ้ยเป็นต่อไพ่อะกาแรกมันดาวเลยหรอ
เดี๋ยวกัน นะ เจ้ายังก็ยากเช่น
โอ้โอเคไปดิมั่วได้ถ่ายกันไหม
จึงตุงอันคือเนี่ย12,000อ่ะ
เอาสิตะเกียงมาเนี่ย
160บ่อันตั้งเนาะ
สิ่ง กลางคืนรักสิ่งคิด
คุยใจกลางอก
หมานี่เดียว <laughs> ได้ไหม
ฮะ
สวยสวยถ่ายของไว้นี่แน่มีเกียรติเสน่ห์ไหม